วันนี้เราอยู่ที่ไหน วันนี้เราอยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ วันนี้เรามาทำอะไร เรามาดันดอย เรามาดันดอยอินทนนท์ รอติดตามนะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้เราได้เริ่มปล่อยตัวณที่ทำการ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กมที่สามสิบเอ็ดแล้ว หลังจากปล่อยตัวมาได้ประมาณเจ็ดร้อยเมตร ก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาขึ้นมาเลยชันๆ หลังจากปล่อยตัวมาจาก ที่ทำการอุทยานได้ประมาณหนึ่งกิโล ก็ทางหักขึ้นเลย โอ้ อากาศเย็น อากาศเย็นดีมากเลย อากาศสดชื่น ที่ดอยอินทนนท์ โอ้ finisher คนแรกมาแล้วครับ สู้ๆครับสู้ๆครับ โอ้แน่นอนจริงๆ กำลังจะไปผาตั้งครับ ตอนนี้เรากำลัง uphill อยู่ บ้านขุนกลาง หรือเรียกว่าบ้านแม่ กลางหลวงเนี่ยอยู่เงี้ยอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย เส้นทางไป น้ำตก ผาจอกเสี้ยว เฮ้ย อากาศดีมากเลยอ่ะ สดชื่นเย็น เห็นไหม อิจฉาคนที่อยู่ทางยังเลย เบื้องต้น เราจะไปที่ ผาตั้ง ดอยผาตั้ง ซี พี แรกของเรา ตรงนี้เป็น ป่าสนนะครับ ก็อยู่ข้างๆกับบ้านขุนกลางเนาะอยู่ซ้ายมือบ้านขุนกลาง แล้วน้ำตกผาดอกเสี้ยวก็อยู่ข้างหน้านั้น เราวิ่งบนสันเขานะครับ โอ้ สวย สดชื่น ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมีโอกาสมาวิ่งเทรล ในหน้าร้อน ที่มีมีบรรยากาศแบบนี้ เห็นไหม โอ้โห ดูที่ทุกคน ทุกคนเห็นไหม โอ้โห สวยมาก ว้าว มีพี่สีเจ้าถิ่น วิ่งมาตาม ดูดู อึบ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  สวยมากครับสวยมาก โห ไม่สามารถสื่อผ่านตากล้องได้ ไม่สามารถ สื่อความงามความสดชื่นผ่านตาเลนได้ สวย สดชื่น พี เอ็ม ก็ไม่มีด้วย โอ้โห ทุกคน โอ้โห โอ้ อิจฉาคนอยู่แถวนี้ อิจฉา อากาศดีมาก เฮ้ยเฮ้ย หายใจเต็มปอด หายใจเต็มปอด แรดมากเลย อากาศดีมาก ครับพี่ อากาศดีมากเลยอะ ไม่อยากให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปเลยดูสิ โอ้โห ระยะไม่ได้แต่ความรู้สึกมันมันเกินกว่าคำว่าถึงอะ เราอยู่นะ ลานฮอ ลานฮอ อะไรสามโล เดินคุยกันละ ฮะ ฮะสามโล เดินคุยกันละอะไรเนี่ย อืม ทาอย่างนี้เดินเล่นกันเหรออ๋อเดินเสพเดินเสพยังไม่เหนื่อยนะครับ นะฮะ เจ๋งเจ๋งโคตรสดชื่น อ้าวซ้ายขวานำไปสิ ฉีกซ้ายฉีกขวา ขวาครับ ขวาไปซ้ายไป ไปดิซ้ายไปสิ ว้าวว้าวว้าว โอ้โห เฮ้ย พี่ชีบอกว่าตรงนี้แหละวะ แต่ที่ซ้อมด้วย ตกไปเรื่อยเลย โอ้ อึ๊บ สุด
ไม่สุดนะ
สุด อีกนิดนึง นิดนึง โอ้สุดอะ เสร็จ ไปครับไป โอ้ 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 ฮ่าสะใจ สะใจ
อากาศเริ่มน้อย
นี่ อยู่กมที่หกเนาะ จากเส้น ที่ทำการอุทยาน แห่งชาติดอยอินทนนท์ ตอนนี้เราอยู่ที่ อินคายนะ เดี๋ยวนะ พันหก เนาะ กำลังดาวฮิล อุ้ย มีคนตามมาด้านหลังด้วย กำลังจะโดนเก็บ ไอ้ยะ แต่ตอนนี้คนนี้ ไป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  เยี่ยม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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดสุดยอด เจ๋งเจ๋งมาก เยี่ยม ตอนนี้กำลัง uphill ขึ้นผาตั้ง ตั้งสมชื่อจริงๆมัน ชัน และเหนื่อยมากเลยตอนนี้ ตอนนี้เกณฑ์ความชันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ไม่ว่ามันจะ ตั้งหรือชันแค่ไหน มันก็จะไม่มีทาง มันเหนือความตั้งใจของเรา และความท้าทายของเราไปได้หรอก เราต้องไปให้ถึง ผาตั้ง มันเป็นเพียงแค่ชื่อเรียกเท่านั้น
If I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest night,
เราต้องพยายามไปให้ถึง
so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last
โอ้
one left when the lights go out.
ผาตั้ง
I'm down to one
โอ้
last breath, but I can't stop now.
ผาตั้ง
We all fall down sometimes,
เอพี่เขาไปรอข้างหน้าแล้ว
just life.
แต่เราก็ขึ้นไปให้ถึงให้ได้
My heart and hope to die, baby, I was born to fight.
หันมานี่สิ หันมานี่สิ นี่ สุดไหม สุด สุดติ่งกระดิ่งแมวคนนี้เลย ยอมให้แกเลย วิ่งเทรลได้แค่สองเดือน เยี่ยม สุดยอด สุดยอด ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ ตั้งครับ
ดอยเสืออยู่นู่นเนาะดอยเสืออยู่นู่น เราอยู่ที่
ผาตั้งครับ
ผาตั้ง
เกณฑ์ความสูงครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า สูงกว่าดอยปุยครับ
โอ้สุดติ่ง
แต่สุดยอดครับ มาเลยครับที่นี่ อากาศดีครับ สบาย
ซ้อมเทรลมากี่เดือนนะ สองเดือนยังไม่ถึงเลยเนาะ แต่ว่า
แต่เรามีใจครับ ใจพร้อมกายพร้อมต้องไปให้ถึงครับ เดี๋ยวอีกล็อกอีกก็ล็อก
Yes
นี่ครับ
เราอยู่ที่ ดอยผาตั้งนะครับ เกณฑ์หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ หลังจากที่เรามาแข่งงาน UTMB เมื่อหลายเดือนมาแล้ว แล้วเราก็ได้มาเยือนอีกครั้งหนึ่งณผาตั้งสามสองเราอยู่ไหนนะ
ตั้ง
แล้วเป็นไงบ้างผาตั้ง ตั้งสมชื่อไหม
สมชื่อเลยค่ะ
ชันไหม
ยัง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 ไหวยังไหว
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ชันค่ะเหนื่อย
เหนื่อยนิดนึงนะ อือฮึ โอ้สุดยอดทั้งคู่เลยอ่ะ เฮ้ยไม่เสียแรง ไม่เสียที ที่ตื่นตีสี่ตีห้า ขับรถจากเชียงใหม่มานี่
ออกนอกเส้นทางมาสามสี่รอบแล้วเนี่ย
<laughs> โอเค พักเสร็จแล้วเราต้องไปต่อกันแล้วป่ะ เรากำลัง downhill ลงเส้นผาตั้ง ผาตั้ง ตอนนี้เราอยู่ที่ผาตั้ง <laughs> เห็นไหมตั้งเชียร์เห็นไหม คิดถึงตอนที่มาแข่งอ่า UTMB จังเลย เห็นไหม เพื่อนๆ หลายๆ คนคงจำตรงจุดนี้ได้เนาะ เส้นทางผ่าน ร้อยไมล์ UTMB ไป ต้องไปต่อ แล้วแล้ว เราก็มาถึงจุด ชมวิว ผาตั้ง สวยมากเลยอะ แล้วก็มีต้นร่มไม้ใหญ่ให้เราได้พัก และทานอาหารกลางวันตรงนี้ด้วย ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ผาตั้งครับ
จุดชมวิวตรงนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เก้า
เก้าเมตรครับ
โอ้สุดยอดอะ สวยสวยสวยเห็นไหมงี้แสงให้โดนแสงหน่อยสิให้เห็นหน้าใครเนี่ย ให้เห็นหน้าหน่อยสิใครเอ่ย โอ้เห็นหน้าหน่อยสิใครเอ่ย โอ้โหสุดอะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ผาตั้งนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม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  เห็นไหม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  ฮ่า ตอนนี้เรากำลัง ดาวฮิล ทางด้าน ลงจากผาตั้ง โอ้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now.
ตอนนี้เราได้ถึงด่านตรวจที่สองแล้ว
Baby, I'm as young as the night. I wanna
หยุดตรวจ
right now.
แต่เราไม่ให้ตรวจเพราะเราเป็นตำรวจ โอ้
Don't stop, turn it up.
เหนื่อยอ้าวเป็นไรอะ
บ่ายสองโมง
เราต้องไปต่อสิเป็นไรพักทำไมนะหมดแรงเหรอ คนที่เคยมาแข่ง UTMB ร้อยไมล์ปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย ตรงเนี้ยคือเรา uphill มาจากเส้น หน่วย พิทักษ์แม่แจ่ม แล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปอีกประมาณสามโลจะถึงพระธาตุ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยมานะครับเส้นนี้ จะนึกออก อ้าว นี่คือควันหลงจากงาน Ultra Trail ของปีไหนก็ไม่รู้เนี่ย สุดอะสุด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  ช่องนี้สมัยที่เรามาแข่ง UTMB เนาะเราออกจากป่า แล้วเราก็ขึ้นถนนไปที่พระธาตุ แต่วันนี้เอาย้อนสอน เราจะขึ้นทางนี้ ไปตลับหลังไปตลบหลัง เพราะเราจะขึ้นทางหลังพระธาตุ ตอนนี้ผมเจอรองเท้านักวิ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในเส้นทางขึ้นพระธาตุนะครับเส้นทาง UTMB
Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
อึ๊บใช่ครับ
Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up. I look at you and it's easy to see.
อะไรหรือเปล่า ครับ
You are that someone I've been trying to meet. I got your number,
เส้นทางแห่งความท้าทาย
Don't leave me hanging on the dial tone. Think back
เลือกแล้วก็ต้องไป ไปไปโอ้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 
Thinking you would be my number one.
โอ้โอ้
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
นั่นเพื่อนเพื่อนร่วมทีมนู่น ตอนนี้ผมกำลังกำลังจะไต่เถาวัลย์ลงข้างล่าง สู้ๆอุ๊บ
Jump in your car and we drive to the beach.
โหดจริงอันนี้
And it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down.
อยู่เส้นทาง UTMB ร้อยไมล์เนาะหลังพระธาตุ
Never knew I could have
ดอยอินทนนท์
Never thinking you would be my number one.
อึ๊บ
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you.
เราอยู่ที่น้ำตกแห่งหนึ่ง หลังพระธาตุนภเมธนีดลที่ดอยอินทนนท์
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone?
สวยงามมาก
Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night
สวยงามมากจริงๆเลยอ่ะ
Jumping in the pool, talk to you, dripping wet.
ไป เราต้อง
Nervous when I
ไต่ต้องปีนต่อไปข้างบนนู่นไปไปอึบอึบ
ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
เราอยู่ที่ยอดดอยอินทนนท์ สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีเรายังดันดอยกันต่อไป
Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we
ณ ยอดดอยอินทนนท์
Never knew I could have such fun.
สวยมาก
Never thinking you
บอกผ่าน
be my number
กล้องไม่ได้เลย สวยมาก พระธาตุอยู่นู่น พระธาตุอยู่นู่น
Nervous when I speak, so I
ขณะนี้เรามาดูพระอาทิตย์ตกดินที่หลังพระธาตุดอยอินทนนท์เห็นไหมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีสวยงามตามท้องเรื่อง
Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just
คุ้มค่า คุ้มค่าจริงๆพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าเห็นไหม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 เราขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกดินณยอดดอยอินทนนท์ว้าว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 ลมแรงด้วยไม่เห็นเลยใช่ไหมซูมแล้วสวยไหม
Breath, but I can't stop now. We
อ่ะแต่ซูมให้ดูอีกทีเนาะ
down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I
เห็นไหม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 
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a
ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
Gonna stop me 'cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem is a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try.
เอาละ
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life.
เราอยู่บริเวณกิ่วแม่ปานเนาะกิ่วแม่ปานนะยอดดอยอินทนนท์เห็นไหม สวยมาก ว้าว สวยมาก แสงสีอะไร แสงสีทอง สวยมาก เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ส่วนไหน ของประเทศ โอ้ สุดสุดสุด สุด
Last one left when the lights go out. I'm down to one
นี่มันสังคาหลังคาโลกนี่
I can't stop now. We all fall down
ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเนาะ เราอยู่ณ ดอยอินทนนท์ ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุ ดอยอินทนนท์ มืดตื้อเลย มองอะไรไม่เห็นเลย
You and it's easy to see. You are the someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met.
อึ๊บ
Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you
นี่ครับผม ป้ายอยู่นี่ครับ ไหนสุดแล้วก็มาแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับวันนี้ ผมได้ทำภารกิจนะครับ พิชิตยอดดอยครับผม นะ ก็เกณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับ นะก็ใช้ระยะทางในการ วันนี้ สามสิบสามกิโลเมตรครับ ขอบคุณมากครับ
เกณฑ์
โค้ชปอ
เกณฑ์อินคายทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร
ครับ
ตามนี้นะครับ เยี่ยมมากครับ พี่เฉคุณเยี่ยมมากครับ
ต้องขอบคุณโค้ชปอนะครับที่ นะให้ได้จัดวันนี้ให้ครับผมขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดสูงสุดในสยามเนาะ ก็ได้พาทีมงาน เทรลมาวันนี้ ก็ระยะทาง สามสิบสาม กิโลเนาะ เกณฑ์ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมตร ตามนาฬิกานะครับ อือฮึ ทีมงานกำลังตามขึ้นมาอยู่ เก่งมาก อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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 
นี่ครับป้ายสูงสุดแนวสยามนี่ครับ
ภารกิจ complete ครับ วันนี้ mission complete
เป็นเจ้าบ้านนะครับ ที่สถานีรายงานดอยอินทนนท์ครับ ก็ได้พาทีมนะทีมนักวิ่งเทรลนะครับ มาทำภารกิจนะครับพิชิตยอดดอยครับ วันนี้สำเร็จนะครับ เกณฑ์นะครับสองห้าหกห้าอย่างที่ ใน ในในในเพจผมนะดาวก็โลนะครับสองห้าหกห้านะครับ ก็วันนี้ สามพันไม่ใช่เท่าไหร่นะครับ
สามสิบสามกิโล
สามกิโลเอ้ยสามสิบสามกิโลครับผม จบภารกิจวันนี้ด้วยดีครับ
Mission complete คร
ครับ mission complete ครับ
ับ congrats congrats
เราทำได้ครับผม
เก่งมากครับ
I'll be the last one left when the lights go out.
และแล้วเราก็ได้มาสัมผัส มาเห็นหมุดสูงสุด จุดสูงสุด ของแดนสยามจนได้ นี่คือทีม Ultra Trail ของเรานะครับ เยี่ยมมากครับ พี่ฉีน้องอีฟ โอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังเลยสองคนนี้นะฮะ แต่ทีมเรายังมีคนอื่นอีกครับ รูปอื่นนะฮะพูดออกไม่ได้ นะฮะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สามสิบสามกิโล เกณฑ์ incline สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ใช้เวลา สิบ ชั่วโมงนะครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรายงานดอยอินทนนท์ ที่ทำงานเก่าของเราเมื่อเมื่อสมัยแต่ก่อนนู้น <laughs> เรามาทำไมเวลานี้ มันหนาว อ๋อตอนไหนตอนสามทุ่มนี่นะ
That's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight. It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios when you know them all for like forever.
อ่า
Now you're just a ghost.
ไป ไป
Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy
อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว
ignores me, but I keep on going, cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
ชัด แป๊บนึงนะ
Last one
เอาขาลงขาลงขาลง
when the lights go out, I'm down to one last breath, but I
พร้อมยัง อย่าให้ถนนนะพร้อมยัง
โอเค
can't stop now.
ไปเลย
We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
อ๋อ
Baby, I was born to fight.
โอเค